สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนหายไป สองสาม วันนะ กลับมาครับ เดี๋ยวจะเก็บตกให้ดูทั้งหมดนะครับ วันนี้จะมี สอง กิจกรรมนะ แต่เดี๋ยวตอนกลางคืนจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือสุ่ม Van Dimension Breaker แบบประหยัดที่สุดนะครับ จริงๆมันประหยัดได้กว่านี้แต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะไม่มีเวลาคิดกัน สองสาม วันนะ ให้แบบให้ไปให้ไปแบบว่าสระตะคิดก่อนว่าเอาไม่เอาอะไรอย่างนี้ดีนะครับผมแต่เป็นคลิปหน้านะ โอเคคลิปนี้จะมีสองกิจกรรมครับหนึ่งคือ สี่วันสุดท้ายก่อนเริ่มซีซั่นใหม่ค่ะ ซื้อคัมภีร์ล่วงหน้า Valor Pass ซีซั่นห้าสิบห้าแล้วนะ โอ้โห ผมเสียแบบห้าร้อยสี่สิบเก้าคูปองห้าสิบห้าครั้งแล้ววะเนี่ย โอ้โห oh my goodness เลยนะครับผม มามันจะเป็นยังไงครับ โอเค มา คราวนี้เรามาดูนะครับ กิจกรรม Valor Pass ล่วงหน้านะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ราคาครับ หนึ่งคือ ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง กับอีกราคาหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อหรือว่าไม่ได้ซื้อนานนานนะครับ ต้องใช้คำว่านานนานเลยนะ แบบมันต้องหลายเดือนจริงๆอ่ะ ถึงจะเป็นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองครับ ถ้าตรงกับแพ็คร้านกอฟอจะอยู่ที่ อ่า สามร้อยสี่สิบ บาทสามร้อยสี่สิบสาม บาทครับ สี่ร้อยสามสิบ คูปอง หรือว่าจะเป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปอง สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ คูปองที่ใช้แจก คูปองที่ จี เอ็ม เขาแจกมาจะมาซื้อล่วงหน้าไม่ได้ คุณต้องรอขึ้นเดือนใหม่แล้วก็ซื้อนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมาคำนวณให้ด้วยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่ารอเดือนใหม่เนี่ย มันมีโอกาสได้หรือไม่ได้อะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคสำหรับผมขอกดก่อนรีวิวของข้างในนี้ก่อนนะครับผม นี่จะได้เลยนะครับ หนึ่งคือกรอบวิบวับ ซึ่งผมมองว่าสำหรับสายล่วงหน้านะ กรอบนี้ก็ค่อนข้างวิบวับแรงแล้วเหมือนกัน คือมันเป็นธีมที่แบบ cross เขาเรียกว่าอะไร ตรงข้ามกับอันที่แล้วอ่ะ อันที่แล้วมันจะเป็น Angelic ไง อันนี้เป็น Demonic นะครับผม เป็น Demon กับ Angel แบบ Battle กันนะครับผม แล้วก็ได้กล่องล่วงหน้าซีซั่นห้าสิบห้านะครับ อีก อีก อีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือวงแหวนสีทองอะไร something เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเค อ่ะ คราวนี้เราไปแกะก่อนครับว่าข้างในไอซีซั่นห้าสิบ ห้าสิบห้าของเราเมื่อกี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ ขี้เกียจ ขี้เกียจดูเลย ขอไปเลย ไปก่อนเลยครับผม Let's go
I am my own
โอ้ my god ป้าป่าเรียวมะ
master.
จริงปะเนี่ย อันนี้ได้รับสกินใหม่เลยนะครับ เรียวมะ เข้าใจว่าถ้าได้รับเลยเนี่ย จะเป็นตัวเลเวลยี่สิบ โอ้ my god ใช่ไหม เอ้ย อันนี้โอมาก็ได้เลย เงงเงงครับผม ไม่รู้ว่าใครมีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรยังไงแล้วอ่ะ โอเค เรียวมะมีเอฟเฟกต์โอมาไม่มีเอฟเฟกต์โอ้โห อันนี้เป็นสี armor เอ่อ ชื่ออะไร แอม แอมโมดิอุส แอมโมดิอุส โอ้โห แม่งเทพสุดๆ นะครับผม อ่ะ แล้วก็จะได้อะไรอีก ได้เรียวมะเลย ได้โอมาเลย แล้วก็ได้ชิ้นส่วนของเรียวมะมาหนึ่งชิ้นสำหรับสายซื้อล่วงหน้า แล้วก็จะเป็นเหรียญตำนาน เออ ซื้อล่วงหน้ามันก็จะได้นี้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเลยว่า ว่าไอเนี้ยมันอยู่ในรีแวร์ผมว่าไม่ ไม่อยู่ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ แบบเฉพาะซื้อล่วงหน้า แล้วก็มันจะมีในกงล้อ มันจะเป็นแบบชิ้นส่วนเฉพาะแบบหมุนกงล้อครบอีกนะครับผมสายห้าสี่เก้าก็จะได้นั้น แต่ว่าถามว่าไร้สาระไหมก็ไม่ไม่ก็ไร้สาระนั่นแหละ เออ ไม่เอาก็ได้ เพราะว่าเราได้ skin แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็จะได้อะไรกล่องค่าผลงาน อ่ะ มันก็จะได้อะไรอีกอะ บัตรเช่า skin Miracle เอ้ย เช่าอ่ะ โอ้โห ได้ของดีเหมือนกันนะ นาคอส Celestial Thunderbringer ก็คือก็คือไอตัวนาคอสสีทองอ่ะ สายฟ้านะ แล้วมีเช่าอะไรดิ เฮ้ย อันดูอินเสือขาว โอ้ เดี๋ยวนี้มันแอบมาล่อแบบนี้ก็เออเลิศอยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นไฮยาเตะรีดัมกาแล็กซี่ครับไฮยาเตะอวกาศนะ ที่เป็นอยู่ในโลงศพสฟิงค์อะ อยากรู้เอฟเฟกต์ skin ไหนก็ไป search ว่าเอฟเฟกต์ชื่อนั้นแล้วก็ตามด้วย Gor Or For รู้ทุก skin แน่นอนนะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็หมดนะครับสำหรับ Valor Pass เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเอฟเฟกต์คราวนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัยสำหรับหลายๆคนมากว่า เฮ้ย ถ้ามันขึ้นเดือนใหม่แล้วผมไปซื้อ ห้าสี่เก้า มันจะยังไงวะพี่ อ่ะเดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่งครับกลับมาแล้ว โอเค ไปคิดคำนวณให้แล้วทุกคนก็คือสมมติสมมตินะว่าคุณเป็นสายแบบซื้อ Valor Pass แบบเดือนหน้านึกออกป่ะห้าสี่เก้า ห้าสิบ ห้าสี่เก้าเนี่ยเราจะเริ่มด้วยเลเวลหนึ่งก่อนถูกไหมแล้วก็เราจะได้บวกสามสิบจาก ไอตัวห้าสี่เก้าเนี่ยจะเป็นเลเวลสามสิบเอ็ดถูกป่ะแล้วถ้าใครเออคือไอสายซื้อห้าสี่เก้าเนี่ยซีซั่นนี้คุณต้องซื้อด้วยนะเออพอซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไอกล่องเขาเรียกว่าอะไรค่าผลงานต่อเนื่องอะเลเวลแรกๆอะนี่มันจะได้เนี่ยเออค่าผลงานต่อเนื่องนี้ได้อีก ห้าเลเวลนะครับผมเมื่อกี้สามสิบเอ็ดแล้วใช่ไหม บวกกับห้าเลเวลก็จะเป็นสามสิบหกแล้วนะสำหรับสายได้ฟรีนะแล้วก็คุณต้องมาเอากล่องต่อเนื่องตรงนี้จะได้หนึ่งกล่องมันจะมีโอกาสสุ่มต่างๆนานาถ้าสมมุติเกลือสุดคุณได้อีกหนึ่งเลเวลนึกออกปะเป็นเราจะสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยของซีซั่นหน้าด้วยด้วยเลเวลทั้งหมดสามสิบเจ็ดถูกไหมแล้วมันจะมี condition ว่าคุณต้องเลเวลหกสิบภายในหนึ่งอาทิตย์ อ่าตามทันไหมเออตามไม่ทันเถอะขอร้องโอเคก็คือเพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บทั้งหมดคือยี่สิบสามเลเวล แล้วก็หนึ่งเลเวลของมันเนี่ยครับคือจะกินสี่สิบค่าผลงาน พอเอาสี่สิบคูณยี่สิบสามมันจะเป็นคุณต้องหาทั้งหมดคือเก้าร้อยยี่สิบผลงานถูกไหม อ่าโอเคครับเก้า ร้อยยี่สิบ ผลงานมาจากไหนบ้างหนึ่งก็คือคุณต้องมาทำไอ้ quest weekly เนี่ย นี่เห็นไหม quest weekly เนี่ยจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามอันใช่ไหมห้าสิบสองอันแล้วก็หกสิบ อีกสองอันรวมทั้งหมดเนี่ยคือสี่ร้อยหกสิบแล้วนะครับก็ อ่าประมาณนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของเก้าร้อยยี่สิบแล้วเสร็จแล้วคุณต้องมาทำภารกิจประจำวันประจำวันเนี่ยเต็มที่เนี่ยมันจะได้ทั้งหมดสิบห้า สิบห้าคูณเจ็ดวันเนี่ยก็อยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านึกออกไหมเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำภารกิจครบกี่อันแล้วผมจำไม่ได้สิบเจ็ดอันคุณก็จะได้เปิดกล่องนี้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบ สรุปเลยไอ้สามกล่องเนี่ยมันรวมกันอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถ้าเอาเจ็ดร้อยห้าสิบห้าตั้งลบเก้าร้อยยี่สิบเนี่ยคุณมีโอกาสจะขาดค่าผลงานอยู่หนึ่งร้อยหกสิบห้านึกออกไหมเอออันนั้นเป็นความเสี่ยงที่คุณต้องเติมเพิ่มถ้าอ่าถ้าเป็นสายซื้อเดือนหน้าก็ต้องมาลุ้นแบบนี้แต่ถ้า คือ ผมผมคิดว่านะถ้าเป็นผมอะ คูปองที่มันแจกอะมันมีมันมีช่องทางการใช้เยอะแยะมากมายคือถ้าคุณจะเอากรอบจริงๆซื้อล่วงหน้าเลยครับจบเลยนะครับผมอ่ะโอเคขอไปดูเอฟเฟกต์รีบๆของเรียวมะแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรผมไม่รู้เลยนะครับผมค่อยอ่านมันอาจจะต้องซีซั่นหน้าถึงจะรู้นะครับไปดูไปดูพ่อเรียวมะก่อน
I am my own master.
นี่พ่อเรียวมะก็เปิดตัวแบบนี้นะจ๊ะ เหมือนแก่ๆเหมือนกันนะเรียวมะนะ มารีวิวด้วยความรวดเร็วครับ เอ่อโมเดลเนี่ย ม่วงๆเลยนะครับผม ม่วงม่วงเลยนะครับผมแล้วก็ตรงปลายดาบเนี่ยมีความแบบว่า มีไออสูรออกมานะครับผมฟันธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน passive มันต้องแบบเป็นท่าเกี่ยวดิ
I've got a lot of blood on my hands.
อันนี้มัน แบบฟุบ ไม่เหมือนเดิมนะ passive ไม่เหมือนเดิมนะปกติมันจะแบบเกี่ยว ฟุบนี่แล้วก็ตีธรรมดาครับผม ตามนี้นะ โอเคนี่ได้อยู่นะโอเคมา skill หนึ่งครับตีลังกาครับปั๊บ ปั๊บ ขอดูแบบ โอ้โหเกมกระตุกเกมกระตุกกึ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 กสมกึกกึกกักนี่ ก็มีความเท่นะเท่ม่วงครับผม ตามนี้ ประมาณนี้นะครับ skill หนึ่งก็ ชัดอยู่ชัดอยู่เดี๋ยวนี้ Valor Pass มันค่อนข้างทำดีนะครับผมแต่ผมงงตรง passive นี่แหละมันไม่เหมือนเดิมครับผมอ่ะ skill สองครับชึก นี่อันนี้ท่าแทงเป็นอสูรครับฟุ่มแบบ เออเป็นเงาอสูรเลยอะเลือดเลือดตรงเป็นเงาอสูรน่ะ นะครับผมฟึบ มา จิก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 โอ้โหเป็นการเปิดเลนนะผมเปิดเลนแล้วแทงแบบเป็นแบบ เป็นเงาอสูรแล้วก็เสียงโดนนี่มีเอฟเฟกต์นะ คือแบบเหมือนคลื่น คลื่นปีศาจอะ ประมาณนี้นะครับผม ปัก
Adrift.
คือผมก็ยังรู้สึกว่าตัว passive แบบแปลกๆนะครับผมนิดนึง โอเคไปอันนี้หมดนะครับสำหรับ Valor Pass ล่วงหน้าบอกแล้วนะว่าใครจะซื้อไง ถ้าเอากรอบซื้อเลยนะครับผม แต่ถ้าเป็น อยากเอาคูปองฟรีซื้อ ผมก็ไม่แนะนำว่าให้ซื้อ ห้าสี่เก้า ให้ซื้อ สองเก้าเก้า พอนะครับผม อ่ะ ไปกิจกรรมวงแหวนสีทองกันต่อครับผม มาพบกับกิจกรรมวงแหวนสีทองนะครับผมนี่ ก่อนอื่นมันมีคัมภีร์ลดราคามาขาย ห้าสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เลิศเลิศอยู่นะครับผม แต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่ไม่ควรค่าแก่การซื้อ เพราะว่ามีดองมาเยอะมากนะ อันนี้เป็น ไอ ดี ลำดับสองของผมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาให้เมื่อกี้มาส่องแหละว่ามันมี skin อะไรเข้าบ้างครับ นี่ skin ใหญ่สุดมันก็จะเป็นลิงกับตัวไอรินะครับผม รองลงมาก็จะเป็นตัวอ้อย Emerald Claw ก็คือ อาร์ พี แอล แหละ อ้อย อาร์ พี แอล นะครับผม แล้วก็มีอิลูเมียสีทองนะครับผม มีเอเลนดอร์พึ่งนะ และที่สำคัญสำหรับสายคัมภีร์เป็นอันรู้กันว่าอันนี้ดอเรียเนี่ยไม่เคยเข้าคัมภีร์เลยนะ ยังไม่เคยเข้าเลยแต่ว่ามันเป็นระดับ legend แต่รอบนี้มันเอามาเข้าคัมภีร์ครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนว่าสายเอาดอเรียเนี่ยสิบห้าโทเค็นเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอไปดูรางวัล login นิดนึง อ่าสำหรับสายเช็คชื่อนะ สุ่มวันนี้ไม่คุ้มให้สุ่มอีกสองวันเข้าใจไหมคุณจะได้พัดตรงนี้อีกสองอันนะครับผม เออ นะ สายสายเช็คชื่อต้องรออีกสองวันนะครับ ถึงจะคุ้มนะ เนี่ยไม่มีช่องไหนเขาแบบบอกละเอียดเท่าช่องนี้นะ จริงๆนะ แต่ผมอะสุ่มเลยนะครับผมจะได้รู้เลยสิบห้าโทเค็นมันเท่าไหร่วะ ถ้าดองเลียแตกเลยแล้วโบบลานะครับผม โอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับผมครั้งที่สองไปกันเลย ไปเลย โอ้โห ของดี ของดีอยากให้พี่เก็บไว้นะครับผมหูย ได้เยอะนะเมื่อกี้ได้เจ็ดเลยนะ โอ้โห เกินเบอร์ เกินเบอร์ เกินตุงมาก อ่า ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็น สิบแปด นะครับ สุ่มไป สิบห้า ได้ สิบแปด โอ้โห หนึ่งจุดหก เหรอ ใช่ไหมวะ สิบห้า ได้ สิบแปด หนึ่งจุดศูนย์หก อะไรอย่างสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้แก่แล้วทุกคน เออ นะครับ จริงๆมันต้องเป็น สิบแปด ตั้งหาร สิบห้า ใช่ไหม หนึ่งจุดสอง โอ้โห นี่คิดเลขเร็วโชว์ดีอีกหนึ่ง หนึ่งเต็ปนะครับผม ก็เรทใช้ได้นะครับผม ไปเดี๋ยวผมไปสุ่มแบบเยอะๆให้อีกไอให้อีกนะครับผม ขอรับก่อน คือไอ้ดอเรียเนี่ยผมน่าจะไปสุ่มหลายๆ ไอ ดี ของผมเลยนะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมไปเช็ค ไอ ดี ที่แบบเหลือเยอะๆก่อนนะครับ อ่ะ ไป ประมาณนี้ ไอ ดี นี้ก็ขาดแค่ดอเรียอีกแล้วนะครับผม อ่ะ ไปกัน อันนี้ผมเอาอีกแค่ ไอ ดี เดียวแล้วกันนะ เออ เสียเวลาเหมือนกัน ไปครับ let's go เอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ส่วนประกอบเอเลนดอร์เหรอ อ๋อ ไม่ ผมไม่แน่ใจเลย ไอ ดี หลักผมมียังวะ เออ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปดูแล้วก็ไปสุ่มนะ โอ้ my god รอบนี้มันหลุด rate ว่ะทุกคน สามครั้งเพิ่งได้เจ็ด สองครั้งเพิ่งได้เจ็ด แปลกๆ เห็นไหมทุกคนมันก็มีดีไลน์นะ ปัดปะปนนะ ชีวิตคนเรานะ ซื้อครับผม อันนี้เมื่อกี้ดูแล้ว น้องมันน่าจะเอาคูปอง limited ไปสุ่มปุ่มเทลหมดนะครับผม เศร้าแป๊บ ไปกันต่อครั้งที่สี่ จบจบแล้วนะมั้งครั้งที่สี่อ่ะ เออ ยังอีกเหรอ โอ้โห ไป ครั้งที่สี่ ติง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 ไอไอดีนี้ผมต้องประหยัดคัมภีร์นิดนึงมันขาดหลาย skin นะครับผม โอเค อันนี้สุ่มไปทั้งหมดคือ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะ กว่าจะได้ สิบห้า โทเค็นนะ ก็ต้องรอนิดนึงทุกคน ถ้าถ้าเกิดอยากประหยัดก็คือต้องรอไอตัวรางวัล login นะครับผม โอเค ไปแลกดอเรียมาก่อนครับ นี่มีสอง ไอ ดี นะสำหรับสุ่มสีทองก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับผม เออ แต่ว่า ไอ ดี ที่ที่ผมมีก็น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะมีเกือบครบแล้วแหละนะ โอเค อ่ะ หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For เดี๋ยวคืนนี้ผมจะอัพคลิป Van Dimension แบบประหยัดที่สุดนะครับ ตอนแรกจะสุ่มโจ๊กเกอร์ แต่ว่าเหมือนไอตัว free pass ของผมเนี่ย มันยังแลกโทเค็นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนั้นก็เป็น Van Dimension แบบประหยัดก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเติมเกมนะ คิดถึงร้านอะไร ใช่ไหม ต้องร้าน Gor Or For นะครับผมจดทะเบียนเป็นบริษัท แล้วก็มีรีวิวแน่น ๆ ให้ดูแบบนี้นะครับผมประหยัดคูปองให้คุณไปเท่าไหร่แล้ว ยังไงก็ไหว้นิดนึงนะครับผม แล้วก็ฝากกด subscribe กันหน่อย ช่วงนี้ยอด sub พุ่งเหมือนกันแต่อยากหนึ่งแสนแล้วนะ พี่อยากได้โล่เงินมาประดับบ้านนะลูกนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับ subscriber นะครับสำหรับใครที่อยากยืมสกินอะไรก็แล้วแต่มาเจอกันในไลฟ์ได้ เข้าใจว่าคืนนี้อาจจะไลฟ์นะ เออ นะครับผม ตอนนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆมา